สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆค่ะ ของชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคม ปี 2565 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่งชีวิตถูกปลดล็อกแล้วค่ะ รับพลังบวกๆค่ะ ปลอดโปร่งโล่งสบาย ปรับตัวดีขึ้นหมดเลยนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ ชาวมังกรคะในเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นเดือนที่ชาวมังกรจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งมากกว่าช่วง 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนสิงหากันยานี้นะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ บรรยายไปก็หมดคลิปเลยนะคะ ลองไปสังเกตดูแล้วกันนะคะ เอาเถอะค่ะ ถือว่าผ่านไปแล้วนะคะ พอเข้าตุลาคมไปแล้วนะคะ ชีวิตถูกปลดล็อกแล้วค่ะ จะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นกับหลายๆเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้คลายความกังวลออก 100% ก็ตามค่ะ แต่ชาวมังกรมีกำลังใจเยอะขึ้นค่ะ เริ่มจะมีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ จะสู้ เริ่มมีพลังบวกๆเข้ามาอยู่ในความคิดแล้วนะคะ การงานจะกลับมาดีขึ้นค่ะ อะไรที่เคยติดๆขัดๆอยู่นะคะ คาราคาซังอยู่หรือยังมีความกังวล กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่นะคะ ทำอะไรมากก็ยังไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมานั้นล่ะค่ะ จากนี้ไปจะมีความราบรื่นมากขึ้นแล้วนะคะ จะมีความสำเร็จเข้ามาดีขึ้นค่ะ ถึงแม้จะยังเหนื่อยอยู่ก็ตามนะคะ อาจจะยังต้องมานะอดทนทุ่มเทค่ะ และใช้ความพยายามอยู่มากพอสมควรอยู่นะคะ แต่ทิศทางจะดีขึ้นแล้วนะคะ มีอนาคตมากกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ขออย่างเดียวนะคะ ขอให้ทำอะไรก็ตามค่ะ ให้มีความใสสะอาดค่ะ มีสัมมาอาชีวะค่ะ อย่าผิดกฎหมายนะคะ อย่าไปเบียดเบียนใครก็ตามนะคะ ก็เป็นพอแล้วค่ะ จะบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำแล้วไม่ถูกไม่ต้อง มีการปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าปิดบังข้อมูลอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ค่ะ ที่ไม่ถูกไม่ต้องนะคะช่วงนี้นะคะก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีค่ะ จะทำให้คุณลำบากได้ในอนาคต หรือว่าจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ในอนาคตนะคะ ถ้าทำถูกนะคะ เป็นไปตามทำนองคลองธรรมค่ะ ใสสะอาดค่ะ สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะชาวมังกรนะคะ ดวงแข็งอยู่แล้วค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ แต่จุดแข็งจนเกินไปนี่ล่ะค่ะเลยทำให้ชาวมังกรลำบากนะคะ ถ้ารู้จักอ่อนบ้างถอยบ้าง สามารถนะคะที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ ให้เป็นไปตามกระแสค่ะ ไม่ยึดติดอยู่กับแนวความคิดเดิมๆของตัวเองนะคะ จะยิ่งดีไปกว่านี้ค่ะ ไม่ลำบากตัวเองด้วยค่ะ แต่นี่ไม่ใช่นะสิคะ แบกทุกอย่างค่ะ ปัญหาก็สร้างเอง แก้ไขเองนะคะ นักเลงพอนะคะ บางทีเอาปัญหาของคนอื่นๆ คนข้างๆบ้านละ คนรอบๆตัวละ มาปวดหัวเข้าไปอีกต่างหากค่ะ เป็นซะอย่างนั้นล่ะค่ะ ชาวมังกรลองสังเกตดูได้เลยนะคะ การงานมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ชาวมังกร ต้นเดือนนะคะ วันที่ 1-9 ตุลาคมค่ะ ยังมีความวุ่นวายกับหลายๆเรื่องหลายๆราวอยู่ค่ะ คือถ้าเป็นเรื่องของตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกค่ะ ยังพอไปได้อยู่นะคะ แต่มักจะปวดหัวกับเรื่องของคนอื่นเสียมากกว่าค่ะ เพราะปัญหาของคนอื่นหรือคนอื่นเป็นสาเหตุหลักๆนะคะ พอเข้าวันที่ 10 เป็นต้นไปแล้วค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนี้นะคะ จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วนะคะ ถึงแม้งานอาจจะยังเยอะอยู่ก็ตามค่ะ อาจจะยังได้ใช้ความพยายามเป็นอย่างมากอยู่นะคะ ในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดค่ะ หรือผลักดันอะไรก็ตามค่ะ จะทุรักทุเลอยู่บ้างนั่นแหละค่ะ แต่จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นลำดับลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ ชาวมังกรหลายคนเริ่มคิดจะหาอะไรใหม่ๆ ทำเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ พอเริ่มที่จะมีโครงการมีไอเดีย เริ่มที่จะมองหาลู่ทางใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆค่ะ เสริมเข้ามานะคะ บางคนงานเดิมที่ทำอยู่แล้วก็เริ่มที่จะอิ่มตัวค่ะ ต่อยอดไปได้ยากแล้วค่ะ หรือเพิ่มยอดขายยากแล้วนะคะ อาจจะต้องมีการพัฒนาหรือทำให้อยู่ในรูปแบบใหม่ๆนะคะ พัฒนาเพิ่มเติมอีกค่ะ อาจจะมีการปรับปรุงอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะ หรือบางท่านนะคะ งานเดิมที่ทำอยู่แล้วนะคะ อาจจะแบกมานานแล้ว ประคับประคองมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ลองบวกลบคูณหารดูแล้วนะคะ อาจจะแบกต่อไม่ไหวแล้วนะคะ อาจจะให้ความสำคัญกับงานเดิมน้อยลงค่ะ แล้วหันกลับไปโฟกัสกับงานใหม่ค่ะ หรือโอกาสใหม่ที่มีอนาคตกว่า ที่กำลังเข้ามาจะเป็นอย่างนั้นนะคะ จะบอกว่าดีนะคะ งานเหนื่อยจุกจิกก็จริงอยู่ค่ะ แต่คุณก็ปรับตัวได้ค่อนข้างที่จะดีในช่วงตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ เริ่มที่จะควบคุมสถานการณ์รอบด้านไว้ได้แล้วค่ะ กำลังใจดีขึ้นด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเลยสักทีเดียวนะคะ จะเป็นในลักษณะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชาวมังกรกำลังใจเองก็มีเข้ามาแล้วค่ะ พลังงานด้านบวกๆนะคะ เริ่มจะเติมเต็มเข้ามาในหัวใจแล้วล่ะค่ะ หนทางข้างหน้ายังสดใสดีค่ะ ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะคะ ผ่านช่วงเคราะห์กรรมกันมาแล้ว 4-5 เดือนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ชาวมังกรปรับตัวตามกระแสตามความเป็นจริงที่ตัวเองยืนอยู่นั่นล่ะค่ะ แล้วจะดีขึ้นต้องรู้จักปรับตัวค่ะ หัวสมองเริ่มที่จะโลดแล่นแล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่ติดขัดไม่ฝืดเคืองเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาหรอกนะคะ อะไรที่ยังไม่รู้ให้รีบไขว่คว้า อะไรที่ตัวเองยังไม่ถนัด ยังไม่คล่องต้องศึกษาเพิ่มเติมให้มากๆ ต้องฝึกฝนให้บ่อยๆนะคะ ชาวมังกรจะดีขึ้นค่ะ เพื่อนคุณเยอะค่ะ สังคมคุณก็กว้างค่ะ สายป่านคุณก็ยาวนะคะ ไม่เจอทางตันหรอกนะคะ ยกเว้นแต่ว่าจะทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องอย่างที่ได้บอกไปนั่นละค่ะ งานดีขึ้นนะคะ หลายอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เพียงแต่ต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วล่ะค่ะ คืองานโอเค แต่จุกจิกเรื่องของคนนี่ล่ะค่ะ บางทีทำงานด้วยกันไม่เข้าขากันค่ะ ปะทะคารมกันบ้างล่ะ ปะทะฝีปากกันอยู่เรื่อยๆนะคะ คนที่ทำงานอยู่ด้วยกันกับครอบครัวก็เช่นกันค่ะ ก็โดนสวดเช้าสวดเย็นกันไปเลยทีเดียวค่ะ โดนบ่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่คุณก็เขานั่นแหละค่ะที่โดน มีขึงขังใส่กันอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้แตกแยกอะไรกันนะคะ ยังสามัคคีกันอยู่ค่ะ แต่สามัคคีแบบขัดๆกันยังไงไม่รู้นะคะ พูดยากเหลือเกินค่ะ เอาเป็นว่าอดทนเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงกันหน่อยนะคะ และพยายามทำในส่วนที่ยังทำได้ให้เต็มที่เพิ่มขึ้นไปอีกสักหน่อยนะคะ เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ค่ะ อย่าไปจริงจังกับคำพูดของคนแล้วจะดีเองนะคะ โน่นเลยค่ะ ยิ่งเข้าช่วงปลายปลายเดือนค่ะ หรือตั้งแต่ประมาณวันที่ 23 24 ไปแล้วค่ะ การงานจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ ดีอยู่แล้วล่ะค่ะเดือนนี้ แต่อย่าเอาคำพูดของคนอื่น เอามาบั่นทอนจิตใจ มาบั่นทอนกำลังใจของตัวเองนะคะ อาจจะทำให้ท้อแท้เปล่าๆนะคะ ปิดหูปิดตาค่ะ ปิดวาจา แล้วทำในส่วนที่ตัวเองนั้น ต้องทำให้ดีก็พอแล้วนะคะ แล้วจะดีเองนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนการเงินนั้นนะคะ แหล่งสร้างรายรับรายได้ยังคงมีความมั่นคงอยู่นะคะ มีแหล่งทำเงินเป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ ถือว่าปลอดภัยอยู่ในส่วนที่ไม่เสี่ยงแต่อย่างใดเลยนะคะ ถึงแม้รายรับจะยังพอหาได้อยู่ก็ตามค่ะ แต่เดือนนี้รายจ่ายยังเยอะอยู่ค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้วางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ อาจจะมีรายจ่ายไปกับเรื่องของรถค่ะ อาจจะได้ซ่อมนะคะ หรือใช้จ่ายไปกับช่วงล่าง พวกล้ออะไรพวกนี้ล่ะค่ะ อาจจะได้เสียไปกับเรื่องของการซ่อมบำรุง หรือบางท่านนะคะ อาจจะเสียไปกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ จะเป็นของตัวเอง หรือจะเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุของคุณภายในบ้านนั่นล่ะค่ะ จ่ายไปกับภาษีทางสังคมอยู่นะคะสำคัญมากๆค่ะการทำบุญอีกด้วยนะคะและที่สำคัญสุดเลยคือเหมือนชาวมังกรนะคะคนรอบๆตัวคุณจ้องลุมทึงคุณอยู่นะคะสำคัญเลยนะคะแค่ชาวมังกรคนเดียวไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ยิ่งครอบครัวใหญ่ๆยิ่งรู้จักคนเยอะๆนะคะยิ่งต้องดูแลคนเยอะๆคุณจะตายเอาได้นะคะใจดีเหลือเกินนะคะแม่ตาคนอื่นจนตัวเองนั้นลำบากค่ะเจ็บแล้วไม่เคยจำหรอกนะคะซ้ำซากเป็นอยู่อย่างนี้ล่ะค่ะดังนั้นนะคะตุลาคมบริหารให้ดีก็แล้วกันค่ะถ้าไม่มีคนยืมเงินมาขอเงินใช้นะคะก็ไม่น่าจะลำบากอะไรหรอกนะคะเอาเถอะค่ะจากนี้ไปการงานเริ่มโอเคขึ้นแล้วเดี๋ยวเงินก็จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นตามมาด้วยนะคะมาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ส่วนความรักของชาวมังกรสำหรับคนมีคู่นะคะจะเป็นช่วงที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันค่ะหรือถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะในเรื่องของการงานนะคะแต่อาจจะมีจุกจิกหรือว่าไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันอยู่บ้างพอสมควรในเดือนนี้นะคะพยายามหลีกเลี่ยงการพูดถึงประเด็นเงินเงินทองทองค่ะหรือเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีก็แล้วกันนะคะเพราะจะเป็นต้นเหตุในการนำพาไปสู่การขัดแย้งกันหรือถกเถียงนะคะต่อปากต่อคำกันอีกนะคะและยิ่งช่วงนี้ค่ะมักจะมีคนเข้ามาปั่นประสาทคุณทำให้คุณโมโหค่ะหรือไม่ก็จะเป็นในลักษณะพ่อแง่แม่งอนประมาณนี้ล่ะค่ะคือไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกนะคะแต่ก็เป็นประเด็นที่บางอย่างไม่น่าจะมีอะไรนะคะแต่กลับจะมีประเด็นขึ้นมานั่นล่ะค่ะดังนั้นอยากจะแนะนำว่าให้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะ เลยกลางๆเดือนไปแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยจะปรับตัวดีขึ้นหรอกค่ะท่องไว้นะคะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะไปไหนจากกันไม่ได้หรอกค่ะขาดกันไม่ได้นะคะยังไงยังไงยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ค่ะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะส่วนคนโสดนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนถูกอกถูกใจอยู่นะคะอาจจะได้พบจากที่ทำงานหรืออยู่ในที่ทำงานเดียวกันนั่นล่ะค่ะ เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยซ้ำไปค่ะว่าจะเป็นคนนี้นะคะเพราะลักษณะของความสัมพันธ์จะเริ่มจากการเป็นเพื่อนค่ะเป็นคนรู้จักกันนะคะเป็นคนสนิทกันมาก่อนนั่นแหละค่ะแต่ต้องบอกว่าต้องพยายามสานสัมพันธ์กันต่อไปในระยะหนึ่งนะคะสถานะถึงจะเริ่มชัดเจนมากกว่านี้นะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะส่วนด้านสุขภาพนะคะขอให้ระมัดระวังสักนิดนึงค่ะเดือนนี้เรื่องของโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารค่ะพวกท้องพวกกระเพาะค่ะพวกนี้นะคะพวกหลังคอไหล่นี่ละค่ะประมาณนี้ละค่ะไม่ตัวคุณเองก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหรือคนภายในบ้านอาจจะไม่สบายได้อยู่นะคะอุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวมังกรคะตุลาคมนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เริ่มที่จะปรับตัวดีขึ้นค่ะ เรื่องที่จะปรับตัวดีขึ้นหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะการงานค่ะ จากนี้ไปจะยิ่งดีวันดีคืนค่ะ และสอดคล้องกับเรื่องของรายรับรายจ่าย และการเงินของคุณด้วยนะคะ แต่ขอแนะนำนะคะว่า มีเงินแล้วอย่าอวดรวยอย่าโชว์นะคะ เดี๋ยวจะโดนยืมเงินแล้วกันนะคะ อาจจะจุกจิกหน่อยในเรื่องของคนบริวาร กับคนใกล้ตัวเรื่องของคำพูดจะจุกจิกหน่อยนะคะ เหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้คุณหัวเสียอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้จริงจังอะไรกับมันมากนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วล่ะค่ะ อดทนสักหน่อยนะคะ ขอให้การงานนั้นมีความคืบหน้าก้าวหน้าค่ะ ใครที่ตกงานหรือกำลังมองหางานอยู่ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ได้ทำค่ะ ขอให้สำเร็จ ขอให้ทำได้สมหวังดั่งใจนะคะ อะไรที่เคยติดๆขัดๆ ขอให้คล่องขึ้นค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ลงมือทำค่ะ ปฏิบัติให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยนะคะ มีคนรักมีคนเมตตาเอ็นดูค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูล ชีวิตขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือของชาวราศีมังกรค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือน ให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้พายุมานะคะ น้ำก็จะท่วมระมัดระวังด้วยนะคะ โรคก็เยอะด้วยค่ะ อย่างเช่นโควิดก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ค่ะ ยังต้องเฝ้าระมัดระวังกันอยู่นะคะ ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน